ต่อไปเป็นตัว v 38นะครับผมไดกินก็พบบ่อยเหมือนกันในเครื่องฉีดและเครื่องเพรนะครับก็เครื่องเพรพวกญี่ปุ่นนะครับอามาด,ดับหรืคมมอนสุเป็นตัวที่หลายคนตามหาอยู่นี่คือทัชเพจนะครับส่วนประกอบวาวเพจ ลูกบล็อกนะครับพินลูกบล็อกนะครับไอ้ตัวนิ้วเก้านิ้วแหวนร้อยนิ้วนะครับ แหวนลองโรลครับนะครับชูครับก็อลอตเตอรีกรุ๊ปของมันก็จะมีเท่านี้เลยนะครับมาประกอบกับกน เรียบร้อยนะครับผม